สวัสดีค่ะ ไว้เราทำพิซซ่านะคะ
ค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไงบ้าง ต้องทำยังไงบ้างคะ
เราต้องจะใส่อันนี้ก่อน พอใส่นี่เสร็จแล้วลูบ
แล้วไงต่อคะ
แล้วก็คว่ำ แล้วก็คว่ำใส่ในนี้ต่อ เสร็จแล้ว แล้วก็หั่น หั่นให้เป็นแบบนี้นะ หั่นเป็นแบบนี้ให้ด้วย ไปด้วย แล้วก็หั่นแบบนี้บ้าง แบบนี้สองข้างเลย แบบนี้ไง ก็เอาเป็นแบบนี้นะ อ้าว เสร็จแล้ว สวัสดี ทำพิซซ่าเสร็จแล้วนะคะ กินได้เลยค่ะ แล้วก็ทำก่อนแรก เดี๋ยวน้องลินก็จะทำแกะน้ำได้ด้วย เดี๋ยวน้องลินก็จะทำน้ำด้วยนะ เดี๋ยวน้องลินก็จะทำน้ำด้วย
น้ำอะไรคะ
เป็นน้ำ เป็นหมา
น้ำอะไรอ่ะ
เป็น ยังไม่ออกอยู่
อ่ะ ยังนึกไม่ออกเหรอ อ่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ